สวัสดีครับ Mister Word Expert โดยณัฐศิระเยาวสุด วันนี้ขอนำเสนอเทคนิคการใส่เลขหน้า ให้เลขหน้าขึ้นเลขอื่นให้กระทำดังนี้ หนึ่ง คลิกขวาที่หัวกระดาษเลือก Edit Header สอง มาคลิกที่ปุ่ม Page Number เลือก Format Page Number สาม เมื่อคลิกที่ปุ่ม Start at พิมพ์ตัวเลขลงไป เช่น คุณต้องการให้เริ่มที่เลข ยี่สิบสาม พิมพ์เลข ยี่สิบสาม ลงไป สี่ เลือกรูปแบบที่ต้องการ เช่น เป็นเลขไทย หรือว่ามีเครื่องหมายขีดหน้าตัวเลขที่ช่อง Number Format เมื่อได้เลขที่ต้องการแล้ว จึงคลิกปุ่มโอเค จากนั้น คุณคลิกปุ่ม Page Number อีกครั้งหนึ่ง เลือก Current Position แล้วคลิก Place Number สุดท้าย ถ้าคุณต้องการให้ตัวเลขหน้าชิดขวา คุณก็กด Control R เพื่อจัดตัวเลขชิดขวา เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วกดแป้น Escape เพื่อออกจากมุมมองหัวกระดาษ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ